สวัสดีครับ และนี่คือรายการ TCS Breaking News ครับ รายการข่าวที่ทำให้ทุกท่านติดตามทุกเหตุการณ์รู้ทุกการเคลื่อนไหวในวงการเกม และวันนี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ ข่าวแรกของวันนี้กันเลยดีกว่าครับ แกปนีเวลครับเผยสาเหตุที่ไม่ต้องการให้ เอ็น เอฟ ที เกี่ยวข้องกับ Steam ครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า แกปนีเวล ผู้บริหารของ Valve และแพลตฟอร์มร้านค้าเกม Steam นะครับที่มีระบบขายของจากเกมอย่าง ซี เอส จี โอ และ Team Fortress สอง นะครับก็เห็นด้วยกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากเหล่าเกมเมอร์นะและได้ทำการแบนเกมที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ เอ็น เอฟ ที ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อยูโรเกมเมื่อไม่นานมานี้นะครับว่าผมมองว่าบล็อกเชนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดูมีพิรุธอย่างมากๆเลยนะครับเพราะว่าคุณเนี่ยสามารถทำสิ่งผิดกฎหมายในเบื้องหลังก็ได้ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกมเมอร์ต่างๆเนี่ยก็รู้ๆกันดีอยู่นะครับเลยทำให้พวกเขารู้สึกอยากตีตัวออกห่างจากสิ่งเหล่านั้นนะนอกจากนี้นะครับเนเวลยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าพวกเขาเนี่ยรับสกุลเงินคริปโตเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแต่ก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของการทำธุรกรรมนะครับเพราะว่าเงินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ชำระด้วยสกุลเงินคริปโตนั้นถูกจัดเป็นการทำธุรกรรมแบบฉ้อโกงนะครับและไหนจะมีเรื่องผลกระทบจากความผันผวนในตลาดคริปโตที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองจ่ายค่าสินค้าไปแล้วเท่าไหร่อีกซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ได้ยกตัวอย่างว่าสมมุตินะครับว่ามีคนซื้อสินค้าจากเราด้วยเงินคริปโตและเข้ามาสอบถามเราหลังจากการชำระไปแล้วว่าทำไมผมถึงจ่ายค่าสินค้าไปจำนวนเงิน สี่ร้อยเก้าสิบแปด เหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบ บาทนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าทางเราต้องตอบกลับไปว่านั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเมื่อสกุลเงินที่มีการผันผวนตลาดสูงมาชำระสินค้าซึ่งผมมองว่าไม่ใช่การทำธุรกรรมที่ดีเลยนะครับทั้งนี้นะครับก็แล้วแต่มุมมองของคนแต่ว่าทางแกปนีเวลเนี่ยออกมาเปิดเผยอย่างนี้นะแล้วก็ผลักดันเต็มที่นะครับไม่ให้ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมาข้องเกี่ยวกับ Steam นะก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าโลกของ เอ็น เอฟ ที หรือว่าโลกของคริปโตบล็อกเชนเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีเรื่องให้ติดตามเครียดมากมายเลยครับแต่ก็ต้องรอดูว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยนะครับคริปโตเนี่ยจะมีผลต่อวงการเกมแล้วก็วงการต่างๆมากมายขนาดไหนครับ ข่าวต่อมากันเลยดีกว่าครับ Pokemon Go ครับ อัปเดตเพิ่มตัว Gen เจ็ด ในภูมิภาค Alolan เข้ามาในตัวเกมแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับบริษัท Pokemon Company ครับได้ประกาศว่าตัว Pokemon Gen เจ็ด นะในภูมิภาค Alolan เนี่ยตัวใหม่จากภาค Sun และ Moon จะปรากฏบน Pokemon Go ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับโดย Alolan Pokemon เนี่ยจะพร้อมใช้งานและจะได้รับการอัปเดตฟรีบน iOS และ Android ครับก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆของ Pokemon Go นะคุณผู้ชมครับเพราะว่าจะมี Gen ใหม่มาให้เล่นกันแล้วนะครับเร็วๆนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเกมนึงที่อยู่กันมาอย่างยาวนานบนแพลตฟอร์ม mobile นะครับก็ต้องติดตามดูว่าเกมนี้จะไปได้ถึงไหนและจะอัปเดตอะไรใหม่ๆออกมาให้แฟนๆได้เล่นกันอีกครับ ข่าวต่อมาครับก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสใหญ่เลยนะครับในช่วงนี้ทั้งในไทยและต่างประเทศนะ Elden Ring ครับมีดาบที่เป็น Easter egg จาก Game of Thrones ครับก่อนหน้านี้นะทีมพัฒนาอย่าง From Software เนี่ยเคยประกาศว่าเกม Elden Ring เป็นเกมร่วมมือกันระหว่างฮิเดทากะมิยาสกินะครับผู้สร้าง Dark Souls และจอร์จอาร์อาร์มาตินนะครับผู้เขียนของ Game of Thrones นั่นเองนะแม้เกม Elden Ring ครับจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับผลงานของมาตินแต่ทีมงานของ From Software เนี่ยได้นำผลงานชื่อดังอย่างมาตินมาเป็น Easter egg ในเกม Elden Ring นั่นเองครับซึ่งก็คือดาบใหญ่นะครับที่เรียกว่า Grafted Blade Great Sword นะครับและสามารถค้นพบดาบเล่มนี้ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะ ผู้เล่นเนี่ยจะต้องเดินทางไปยังปราสาทมอนนะครับที่อยู่ใน Weeping Peninsula นะครับจากนั้นก็ต่อสู้กับบอสที่มีชื่อว่า Rionai Misbegotten นะครับและจะได้รับรางวัลเป็น Grafted Blade Great Sword ครับซึ่งดาบใหญ่อันนี้นะครับจะประกอบจากดาบเล็กหลายๆเล่มนะซึ่งคล้ายกับบัลลังก์เหล็กของ Game of Thrones ที่ใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยขึ้นภาพหน้าปกขึ้นมาให้ดูครับก็ต้องบอกว่าเป็นบัลลังก์ที่สร้างจากดาบต่างๆ มากมายมาเชื่อมกันมาเป็นบัลลังก์ของ Game of Thrones นั่นเองนะซึ่งเงื่อนไขนะครับผู้เล่นเนี่ยจะต้องมีค่า Strength หรือว่าค่าความแข็งแรงเนี่ยถึง สี่สิบ หน่วยหรือมากกว่านั้นนะครับจึงจะสามารถใช้ดาบเล่มใหญ่เล่มนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกร็ดเล็กๆ Easter egg เล็กๆ จาก Game of Thrones ที่มายังเกม Elden Ring นะจากผู้สร้างเดียวกันอย่างทางด้านของมาตินนะครับยังไงก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างเป็นกระแสและก็น่าติดตามช่วงนี้มากๆ อาจจะมี Easter egg เล็กๆ อะไรให้เรามาติดตามกันอีกยังไง ผมจะมาอัปเดตให้ในอนาคตแน่นอนครับ ข่าวต่อมาครับต้องบอกว่าเกฟนิเวลเอาอีกแล้วครับ รอบนี้เดินทางส่ง Steam Deck ให้ลูกค้าด้วยตนเองเลยนะฮะทำทำไมฮะแบบนี้ ก็ต้องบอกว่านานๆทีนะครับเราจะเห็นเกฟนิวเอลบนสื่อนะซึ่งช่วงหลังเนี่ยเกฟเนี่ยออกมาบ่อยมากๆนะครับเนื่องจากวาวเนี่ยได้พัฒนาตัวเครื่องเกม พี ซี แบบพกพาอย่าง Steam Deck นะแล้วก็เพิ่งส่งชุดสินค้าแรกให้กับลูกค้าที่จองล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในช่วงที่วาวนะครับกำลังส่ง Steam Deck ให้ลูกค้าต่างๆนะมีผู้ใช้ Reddit นามว่า BitFiddler Zero อ้างว่า New L เนี่ยมาส่ง Steam Deck ให้ด้วยตัวเองเลยนะครับในขณะที่เขากำลังเดินทางกลับบ้านพอดี จึงทำให้แฟนหรือว่าภรรยาของเขาเนี่ยเป็นผู้รับสินค้าแทนนั่นเองครับหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เชื่ออย่างที่คนอย่างเกฟนิวเอลเนี่ยนะจะมาส่งสินค้าด้วยตัวเอง แต่ว่า Bitfiddler เนี่ยได้โชว์หลักฐานภาพวงจรปิดนะครับว่าเกฟนิวเอลเนี่ยมาส่งด้วยตัวเองจริงๆครับ ซึ่งทันทีนะครับที่มีคนค้นพบว่า Newell เนี่ยมาส่ง Steam Deck ด้วยตัวเอง ไอ จี เอ็น ครับสื่อต่างประเทศเนี่ยก็ได้ทำการสืบค้นเรื่องนี้ในทันทีครับ และพบว่าเกฟนิวเอลเนี่ยออกมาส่ง Steam Deck ด้วยตัวเองจริงๆนะ พร้อมกับปล่อยวิดีโอขณะเดินทางไปบ้านต่างๆในซีแอตเทิลนั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่special มากๆเลยนะครับสำหรับการที่ได้เกฟนิวเอลเนี่ยไปส่ง Steam Deck ได้เองถึงบ้านนะแหมถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะมีโอกาสให้ Newell เนี่ยมาส่งของให้ถึงบ้านผมเหมือนกันนะ มาที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้กันแล้วครับ Bandai Namco นะเผยตัวอย่าง Elden Ring ฉบับ Live Action ครับ ซึ่งค่ายเกม Bandai ครับ และทีมพัฒนาอย่าง From Software นะ ได้ประกาศตัวอย่างเกม Elden Ring ฉบับ Live Action ที่มีชื่อว่า May Death Never Stop You ออกมาให้ชมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้เนี่ย จะนำแสดงโดยหมิงนาเวนนะ จากซีรีส์ The Mandalorian นะครับ ซึ่งเธอเนี่ยจะพูดถึงการผจญภัยในดินแดน Land Between และหนทางสู่การเป็น Elder Lord ที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและความตายแบบคาดไม่ถึงนะ รวมถึงบอสต่างๆ มากมายนะครับ และคะแนนรีวิวของเกม Elden Ring จากสื่อต่างๆทั่วโลกนะครับ ซึ่ง Elden Ring เนี่ยได้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ บนแพลตฟอร์ม PlayStation ไฟว์ PlayStation โฟร์ Xbox Series X and S Xbox One และ พี ซี ใน Steam นั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับแฟนของ Elden Ring ก็ต้องบอกว่าติดตามกันยาวๆครับสำหรับซีรีส์เกมเกมนี้นั้นน่าจะมีอะไรออกมาให้เราได้พูดถึงกันอีกเยอะเลยแหละครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข่าวประจำสัปดาห์นี้นะ หากใครชื่นชอบครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และ TCS Breaking News ในอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีข่าวมีกระแสอะไรมานำเสนอกับทุกท่าน รอติดตามชมได้เลยครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมขอกลับตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับบ๊ายบายครับ